วันนี้จะคุยเรื่องยักษ์วัดแจ้งแร้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์ ยักษ์วัดแจ้งทำด้วยศิลาร่างสูงใหญ่งามสง่าน่าเกรงขามเฝ้าปกปักรักษาพระอารามให้สวยงามอยู่ดีไม่มีภัย แร้งวัดสะเกตเป็นเรื่องจริง ลงกินศพที่เขาทิ้งเผาไม่ไหวโรคระบาดฆ่าชีวันจนบรรลัยมีกองศพอยู่มากมายเผาไม่ทัน เปรตวัดสุทัศน์เป็นเรื่องเล่าผีเปรตเฝ้าหลอกหลอนคนจนหน้าขัน อันที่จริงเปรตนั้นมีอยู่เหมือนกันผนังพระวิหารนั้นมีเปรตนอนพาดกาย เรื่องยักษ์วัดแจ้งแร้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์ วัดแจ้งเดิมชื่อว่า วัดมะกอกนอกในปีพุทธศักราช 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงยกกองทัพเรือมาสว่างที่หน้าวัดนี้พอดีจึงชื่อว่าวัดแจ้งต่อมาเมื่อสร้างกรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงแล้ววัดแจ้งนี้จึงไม่มีพระจำพรรษาอยู่ ในสมัยรัชกาลที่สอง ได้เปลี่ยนชื่อวัดแจ้งเป็นวัดอรุณราชธาราม ต่อมารัชกาลที่สี่ทรงเปลี่ยนชื่อว่า วัดอรุณราชธารามมาเป็นวัดอรุณราชวราราม วัดแจ้งหรือวัดอรุณราชวรารามนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดพิเศษคือชนิดราชวรมหาวิหาร วัดแจ้งนี้มีพระปรางที่สูงที่สุดและสวยงามที่สุดในประเทศไทยนอกจากนี้ยังมีสิ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีคือมียักษ์อยู่สองตน ยืนเฝ้า หน้าซุ้มประตูยอดมงกุฎอยู่ยักษ์ที่มีกายสีขาวเรียกว่า สหัสเดชะส่วนยักษ์ที่มีกายสีเขียวชื่อว่าทศกัณฐ์นี่จึงเป็นที่มาของยักษ์วัดแจ้ง ส่วนแรงวัดสะเกตนั้นวัดสะเกตหรือวัดสะเกตราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทอันดับหนึ่งวัดนี้ต้องรับภาระอันหนักยิ่งในสมัยรัชกาลที่สองปีพุทธศักราช 2363 และในสมัยรัชกาลที่3ปีพุทธศักราช 2392 เพราะว่ามีคนตายด้วยโรคหาระบาดเนี่ยกันอย่างมากมาย ศพต้องมากองทิ้งไว้ที่วัด สะเกตนี้อย่างมากมายทำให้เผาไม่ทันแร้งจึงมาลงมากินศพกันกล่าวกันว่าวันหนึ่งเป็นพันๆตัวอันนี้จึงเป็นที่มาของคำว่าแร้งวัดสะเกต ส่วนเปรตวัดสุทัศน์นั้น ความจริงแล้วมีคนเล่าสืบต่อกันมาวัดสุทัศน์นี่ ชื่อว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดพิเศษ วัดนี้เรื่องเล่าขานกันคือมีเปรตคอยหลอกหลอนคนซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่มีใครที่เคยพบเห็นเปรตมาก่อนแต่ที่จริงแล้วที่ผนัง พระวิหารนั้นจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่ง วาดขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ถือว่าเป็นภาพจิตรกรรมที่สวยงามมากเป็นที่เล่าลือกันและรูปเปรตนอนพาดกายนี้ก็จะมีพระ5องค์ยืนพิจารณาสังขารอยู่อันนี้จึงเป็นที่มาของเปรตวัดสุทัศน์เพราะฉะนั้น ที่นำมากล่าวเพียงย่อๆในวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านเจ้าบึงจังหวัดราชบุรี